สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมรายการนพเก้าสะพานบุญนะครับพบกันเช่นเคยครับผมออฟจิราเมธครับ
ค่ะน้องจิ๊บนพเก้าค่ะ
ครับผมวันนี้เราก็พาท่านผู้ชมมาอยู่ณวัดแสนเกษมนะครับผมแขวงคลอง12เขตหนองจอกกรุงเทพมหานครนะครับ
ค่ะซึ่งวันนี้นะคะจะมีงานลอยกระทงนะคะและพิธีสวดพานยักษ์ใหญ่นะคะวันนี้ก็จะพาท่านผู้ชมนะคะไปชมบรรยากาศภายในวัดแสนเกษมว่าจะมีงานอะไรกันบ้างนะคะซึ่งวันนี้นะคะเป็นงานลอยกระทงนะคะก็จะมีงานมากมายนะคะภายในวัดนะคะใช่ค่ะ
ครับผม แล้วก็จะมีสวดพานยักษ์นะครับพิธีสวดพานยักษ์ใหญ่นะครับผมเอาละครับเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมนะครับไปชมกันภายในวัดว่าวันนี้มีงานบุญอะไรต่างๆนะครับผมตามเลยครับผม
ไปเลยค่ะ
ตามเลยครับ
อยู่ที่ไหนทำไว้เถิดท่านเรื่องบุญเรื่องทานให้หมั่นแสวง ถึงใครค้อนว่าก็อย่าระแวง ศีลทานปานแสงชวาลา ชีวิตของเรานี้เปรียบเสมือนดอกมาลีที่คลี่บานชั่วครู่ มันจะสวยจะงามน่าดูก็ตอนอายุ 14-15 แต่พอเฒ่าชะแลลงไปแก่ชรา ก็เริ่มลดราคาสับเปลือใช้เครื่องหน้าหันมาแลแล้ว ขอความสุขสวัสดีจงบังเกิดมีแด่ญาติโยมท่านสัตบุรุษพุทธบริษัทพ่อใจบุญแม่ใจกุศลทุกคนทุกท่านนะครับวันนี้ก็ เพิ่งเสร็จจากพิธีซิโกเด็กพิธีทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับทารกแท้ง ผู้มีส่วนรู้เห็นกับการทำแท้งแล้วก็ พิธีทำบุญให้กับเปตาชนคนล่วงลับโดยที่ไม่ได้สั่งเสียหรือสั่งลาณศาลาการประเรียนวัดแสนเกษมเขตหนองจอกกรุงเทพมหานครโบราณอาจารย์ให้ถือเอาว่าวันจันทร์นั้นเป็นวันมงคลนะ จึงก่อเกิดเป็นคำพูดที่ว่า รูปจริตทายจันทร์ เทพจันทร์จึงเป็นความงดงามเป็นเสน่ห์เป็นเมตตามหานิยมแล้วก็เหมาะสำหรับการชุบราศี นะนั้นวันจันทร์จึงเป็นวันมงคลซึ่งในปีนี้วันลอยกระทงคือวันเพ็ญขึ้น15ค่ำเดือน12เป็นวันพระจันทร์เต็มดวง นะเป็นวันฟูลมูน ซึ่งก็ ในปี 2568 นี้ก็เต็มดวงมาตั้งแต่เวลา 17:30 น.เป็นต้นไปนะ ส่องสกาวพราวสดใสปีนี้เป็นปีที่คนไทยฉลองเทศกาลลอยกระทงด้วยความอาลัยและก็จงรักภักดี ฉะนั้นวันนี้พิธีที่ทางวัดแสนเกษมโดยอาตมาภาพพระมหาณัฐวุฒิ ณัฐิโกหรือว่าท่านพ่อเณรได้จัด ให้ญาติโยมก็มากันอย่างอุ่นหนาฝาคั่งตั้งแต่เช้าเรามีการแจกทุนการศึกษาให้กับลูกๆน้องๆนักเรียน โรงเรียนวัดแสนเกษมมอบทุนให้กับโรงเรียนวัดแสนเกษมเลี้ยงข้าวมันไก่เลี้ยงไอศครีมกับลูกๆอีก300กว่าชุดนะครับหลังจากนั้นก็เข้าสู่พิธีซิโกที่ศาลาการเรียนของวัดแสนเกษม นะซึ่งก็เอามาเอากำลังใจ ให้ญาติโยมที่อยากจะมาปรับปรุงดูดวงชะตามาแก้ไขดวงชะตาได้ ขอขมากรรมเจ้ากรรมนายเวรเจ้าบุญนายคุณความผิดพลาดในอดีตเนี่ยเรากลับไปแก้ไม่ได้ แต่เรามีสิทธิ์มีโอกาสบริหารจัดการเรื่องของกรรมได้แต่คนที่จะเข้าร่วมพิธีซิโกเด็กหรือเข้าพิธีใดก็ตามจะต้องมีความเชื่อเรื่องกรรมก่อน นะจะต้องมีเรื่องของกรรมศรัทธามีความเชื่อว่ากรรมทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วเมื่อรู้ว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วจึงต้องมาเร่งสร้างความดี ให้ความดีนี่มากกว่าความชั่ว เพราะความดีไม่มีในความชั่วฉันใดความชั่วก็ไม่มีในความดีฉันนั้น 4 โมงเย็นก็ยังได้ ร่วมแจกถุงยังชีพ แจกถุงยังชีพนะ กับชุมชนเกือบ300 ชุด300เกือบ400 ชุดนะมอบให้กับชุมชนรอบวัดเนาะ โดยวัดแสนเกษมร่วมกับสำนักงานเขตหนองจอกโดยท่านผอ.ยุวนุช นงพรหมมาผู้อำนวยการเขตหนองจอก พร้อมด้วยผู้นำชุมชนมากมายในพื้นที่รอบวัดแสนเกษมวันนี้ก็มากันเยอะนะเป็นวันที่เราจะได้ รับบุญกันเต็มที่เพราะวันนี้เป็นวันพระใหญ่และวันนี้อาตมาก็ยังจัดนะในปี 2568 นี้ยังจัดให้มีพิธีสวดพานยักษ์ใหญ่ พิธีสวดนพเคราะห์ต่อดวงชะตาเสริมบารมีแก้เคล็ดปีชง ปีที่เป็นอริไม่ดีมีแต่ความสูญเสียทรัพย์สินอุบัติเหตุเพศภัย3 วันดี 4 วันร้ายนะการงานไม่ก้าวหน้าการเงินไม่ก้าวไกลนะร่วมพิธีสวดพานยักษ์ทุกปีนะครับปีนี้ก็จัดตรงกับวันลอยกระทงวัดแสนเกษมนั้นจัด ทุกเดือนก็คือสวดมนต์ปฏิบัติธรรม นำบำเพ็ญกรรมฐานเดินจงกรมกรรมฐานภาวนากับท่านพ่อเณรทุกๆวันเสาร์ วันพระและวันพฤหัสบดีและวันพระ ที่ศาลาการเรียนตั้งแต่เวลา 6 โมงเย็นเป็นต้นไปถ้าญาติโยมมีโอกาส นะไม่ไปไหนตั้งจิตมาแต่ไกลตั้งใจมาปฏิบัติธรรม นะตลอดทั้งปีนะและทุกเสาร์อาทิตย์สิ้นเดือนทำพิธีอาบน้ำมนต์ธรณีสารอาบน้ำมนต์มหาองค์การพระพุทธเจ้า5พระองค์ทุกเสาร์อาทิตย์สิ้นเดือน รวมไปถึงจัดให้มีการบวชชีพราหมณ์ทุกเสาร์อาทิตย์สิ้นเดือนตลอดทั้งปีนะก็ อนุโมทนาบุญกับญาติโยมทุกคนทุกท่านนะอำนวยอวยพรให้มีความสุขความเจริญประสบความสำเร็จก้าวไปข้างหน้าเจอสตางค์ก้าวไปข้างหลังก็เจอทองมีโอกาสมาเจอกันที่วัดแสนเกษมแขวงคลอง 12 เขตหนองจอกกรุงเทพมหานครขอเจริญสุขและเจริญพร